สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ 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 วันนี้ Orthwanwaan พามาเที่ยวที่ เอ่อ ที่ตัวจังหวัด เอ่อ Mosbach นะคะ Mosbach มันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเมืองเมืองเก่าค่ะ เมืองเก่าประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ เมืองเก่านะคะ ชื่อจังหวัดว่า Mosbach นะคะเพื่อนๆ Mosbach เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เป็น เขาเรียกว่าเป็น อ่า ที่แบบเขาอนุรักษ์บ้าน บ้านเก่าหรือว่าการเมืองเก่าอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็คือ เอ่อ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ สวยงามค่ะ สวยงาม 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 เนี่ยเขาเรียก บ้านนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ คาบาเซเลอืม เป็นบ้านสวยมากเลยค่ะ เรส
ร้านนวดไทย
ฮะ อะไรนะ
ร้านนวดไทย
อ๋อเหรอ
เด้อ
เอ้า ไม่รู้
ทำไมคุณก็เห็นเหรอ
อ๋อ โอเค อ่า ฝรั่งบอกว่าเป็นร้านนวดไทยว่าอย่างนั้นนะคะ เราก็ไม่ทราบค่ะเพื่อนๆ อือฮึ
ยายก็เห็นยายก็เห็นที่ไหน
เราเห็นแต่ เราเห็นแต่ว่าบ้านสวยค่ะ บ้านสวยมาก บ้านสวย บ้านสวย บ้านสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยมาก สวยมากนะคะ เป็นอะไรที่สวยมาก มากมายก่ายกองนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ ใช่ค่ะเพื่อนๆค่ะ เราจะลงไปดู เขาเรียกว่าเป็นซอยเก่า เป็นบ้านเก่าที่เขาอนุรักษ์เมืองนะคะเพื่อนๆค่ะ ที่เขาอนุรักษ์เมือง ที่เรามองเห็นนี่เราก็ว่าเลิศแล้วอะค่ะ ที่แค่มองเห็นนี่เราก็ว่าเลิศแล้วนะ เลิศแล้วค่ะนะคะ โอ้ คนอ้วนอยู่แถวนั้นค่ะเพื่อนๆค่ะ I'm sorry นี่เลยค่ะ เก่ามากค่ะเพื่อนๆค่ะ เก่ามาก เก่ามากนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะเพื่อนๆ ไปดูกัน ไปดูกันค่ะเพื่อนๆค่ะ อา ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลย นี่นะคะ เขาก็จะบอกว่า Stadtmuseum Mosbach นะคะ Mosbach คือจังหวัด Mosbach นะคะ Stadtmuseum ก็คือเขาเรียกว่า Museum ของของจังหวัดนั้นๆค่ะนะคะ เขาก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ประมาณนี้เลยเพื่อนๆค่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะคะ ใช่แล้วใช่แล้วค่ะ อือหือ มันจะเป็น history นะคะนี่เลยค่ะ เขามีป้ายบอกด้วยเป็นภาษาอังกฤษโชคดีของออสวันวานค่ะเพื่อนๆ นี่เลยเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ อา ใช่เลยนะคะ Stadt Mosbach ก็อยู่ไม่ไกลนะคะ ไม่ไกลจากบ้านออสวันวานนัก ก็อยู่ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ อยู่ประมาณนี้นะคะ อยู่ไม่ไกลจากบ้านออสวันวานนะคะ ไม่ไกลจากไฮเดลเบิร์กนะคะ ไม่ไกลจากไฮเดลเบิร์กนักค่ะ เพื่อนๆค่ะ ไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อนะคะ ว้าวนะคะ ไปกันต่อ เราก็เจอเด็กๆ แล้วเด็กๆนี่เขานั่นด้วยนะคะเพื่อนๆ น่ารักอะคือเขาจะมี เขาจะมี เขาเรียกว่าอะไรคะ มีกระดาษติดไม้ติดมือมาด้วยแล้วเขาก็มี มีหัวข้อแล้วเขาก็จะกาว่าเขาไปถึงไหนๆได้บ้างมาแล้ว นี่เลยเพื่อนๆค่ะ อันนี้คือ <laughs> เขตที่วัดวันวานอยู่ก็คือเอ่อ Württemberg นะคะ Württemberg นี่เลยนี่เลย น่ารักอ่ะ น่ารักน่ารักอู้อู้นะคะ น่ารักน่ารัก อ๋อ อีตรงนี้ก็น่าจะเป็นกระเป๋าของเด็กนักเรียนนะคะ เออ แล้วไม้ตัวนี้เราก็ไม่อยากจะอธิบายนะคะ เพราะว่า เออค่ะ แค่ดูภาพนี้นะคะ ก็น่าจะเข้าใจพอจะเข้าใจนะคะ ที่ใส่แขนสองแขนแล้วก็วางคอแล้วก็ข้างบนก็เป็นไอ้ที่ตัดลงนะคะอ่าอู้เขาก็มีมีตัวนี้ด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ เขาเรียกว่าเป็นบ้านเราก็ว่าเป็นหลักเมืองไหม หลักเมืองไหมคะ นี่เลย นี่ this one เย่บาเดน เย่เย่เย่บาเดนบาเดนบาเดนวอเทนแบกนะคะบาเดนวอเทนแบกใช่แล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ใช่แล้ว เป็นเมืองเก่า เป็นซอกของบ้านเก่าๆค่ะ สวยหรูดูดีมากค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยหรูดูดีมาก สวยหรูดูดีมากเลยนะคะ อ่า จังหวัดนี้คือจังหวัด Mosbach นะคะ Mosbach Mosbach ไป นะคะเพื่อนๆ จังหวัด Mosbach นี่ นี่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่เลยนี่เลย เป็นเป็นตึกเก่าๆที่เขาอนุรักษ์มานะคะ เป็นตึกเก่าที่เขาอนุรักษ์ไว้นะคะ เป็นไม้ค่ะเพื่อนๆค่ะเป็นไม้นะคะ เป็นไม้ ไม้ไม้ท่อนใหญ่ๆอะค่ะ เป็นไม้ท่อนใหญ่ๆนะคะ ก็ โอ อาร์ สวยหรูดูดีค่ะเพื่อนๆค่ะสวยหรูดูดี สวยหรูดูดีมากเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ สวยหรูดูดีมากๆนะคะ ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ นะคะ ขอบคุณมากมายค่ะเพื่อนๆค่ะขอบคุณมากมายที่เป็นกำลังใจให้ Orthwanwaan นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ไปต่อไปต่อนะคะยังไม่จบนะคะเดี๋ยวไปต่อกัน ใช่ค่ะเพื่อนๆค่ะ Orthwanwaan อยู่ที่จังหวัด Mosbach ค่ะเพื่อนๆอยู่ที่จังหวัด Mosbach Mosbach ก็เป็นเขาเรียกว่า อ่าเป็นจังหวัดที่เขาอนุรักษ์เมืองเก่าไว้ค่ะนะคะที่บูรณะให้มันอยู่เหมือนเดิม นะคะให้มันอยู่เหมือนเดิมบ้านที่เรามองเห็นนี่นะคะหน้าต่างสีเขียวนะคะ เนี่ยซิกซักซิกซักเนี่ยนะคะถ้าจำไม่ผิดเขาเขียน เขียนว่า Arzt ก็คือหมอ ที่นี่ก็คือบ้านหมอนะคะบ้านหมอ ว้าว เนี่ย โอ้ my god นี่ค่ะ <laughs> น่ารักจังดูสินะคะ น่ารักมากเลยค่ะน่ารักมากนะคะอุ้ยบ้านนี้ก็น่ารักอ่ะ ตาสน่ารักน่ารักน่ารัก นะคะ น่ารักมากไม่ไม่ไม่ใช่บ้านหลังนี้นะคะบ้านอยู่ฝั่งนี้ค่ะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอุ้ยน่ารักมากเลยน่ารักมากนะคะบ้านแบบกี่เมตรนี่ฮะ ความความสูงของ สูงของบ้านก็น่าจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเมตรไหมสามสิบ แต่สิบ ยี่สิบสามสิบเมตรได้นะไปถึงตรงหลังคาแต่ว่าบ้านจะอยู่ได้จริงจังก็ น่าจะอยู่ที่ความความกว้างนะคะ ความกว้างน่าจะอยู่ที่เดี๋ยวมองด้วยตาเปล่าก็น่าจะอยู่ที่สี่เมตรค่ะ นะคะ และเป็นบ้านจริงจังเพื่อนๆเป็นบ้านจริงจัง <laughs> เป็นบ้านจริงจังมาก จริงจังมากค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นบ้านจริงจังเดี๋ยวเราจะไปดูที่ใกล้ๆกันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกันเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะเดี๋ยวจะซูมให้ดูตรงตัวกำแพง ตัวกำแพงค่ะ ตรงตัวกำแพงนะคะ ตัวกำแพง นี่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นะคะใบหวยกันเพื่อนๆใบหวยกัน เอ เจ็ดแปดแปด นะคะ บ้านนี้สร้างมาพศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะคะ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ทำอะไรไม่ทราบนะคะ เดี๋ยวต้องไปอ่านดูค่ะ House อ่าฮะ อ่า เขาเขียนบอกว่าบ้าน บ้านที่สองก็น่าจะเป็นบ้านเดิมๆ เป็นบ้าน Haus Kickenhahn นะคะ เป็นบ้าน Kickenhahn ใช่แล้วค่ะ อ่า นะคะเพื่อนๆค่ะ เขาก็จะมีประวัติของเขามาว่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด Erbaut das Haus นะคะ คือบ้านหลังนี้ เอ่อ ก่อสร้างมาเมื่อ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะ Erbaut das Haus Kickenhahn ist mit einer Grundfläche von เอ่อ sechsundzwanzig eine Wohnfläche von etwa ห้าสิบ อ่า ที่ที่ความกว้างของบ้านก็คือ ห้าสิบ ตารางเมตรค่ะ อ่า แล้วก็ อ่า Kleinste freistehende Fachwerkhäuser Deutschland อ๋อ เขาบอกว่าเป็นบ้านหลังที่เล็กที่สุด และเป็น Fachwerk ก็คือเป็นงานฝีมือที่แบบเลิศเลอ perfect ของเยอรมันนะคะ ที่ก่อสร้างมา ที่ก่อสร้างมา อ่า หนึ่ง ที่ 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 ที่เขาให้ความ ที่เขาให้ความ เขาเรียกว่าอะไรคะ ให้ ให้ความ เอ่อ
Dann sind's, dann sind's zwölf.
อะไรอะ ภาษาบ้านเราเรียกว่าอะไร อ่า คือ คือ คือยอมรับอะ ยอมรับว่าเป็นงานฝีมือที่ทำขึ้นมาได้ แล้วก็อยู่ได้ใช้จริงนะคะ เมื่อ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด อ่า เขาก็บอกว่า Häusle bewohnte ก็คือบ้านที่อยู่ได้นะคะ เขาก็ยอมรับว่าเป็นบ้านที่อยู่ได้ เป็นบ้านจริงจังค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปกันต่อค่ะเพื่อนๆ ไปกันต่อ ไปกันต่อนะคะ ไปกันต่อค่ะ ไปต่อค่ะเพื่อนๆนะคะ นี่เลย นี่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่เลย นี่เลยค่ะนะคะ ไปกันต่อ เราไปดูข้างหน้ากันต่อค่ะเพื่อนๆค่ะ เราไปดูข้างหน้ากันต่อนะคะ เอ่อ น่ารักอ่ะ <chuckles> น่ารักอ่ะ ประตูบ้านน่ารักมากมายนะคะ น่ารักมากๆ อืม so schön so eine wunderbar schön อืม so eine wunderbar นะคะ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะพี่น้องค่ะ Städtische Sammlungen เอ่อ ก็คือเป็นบ้านส่วนตัวของ ของ Haus Kickenhahn นะคะ ประมาณนี้ก็คือประมาณว่าอะไรนะคะ อ่า เป็นบ้านที่อยู่ในกา ในความดูแลควบคุมของเมืองประมาณนั้นค่ะนะคะ ใช่เลยค่ะเพื่อนค่ะ โอ้ นะคะ นี่เลย ประตูเข้าบ้านก็น่ารักอะโรแมนติกมากนะคะ เขาเขาเรียกว่าอะไรคะเพื่อนๆคะเขาเรียกว่าที่ทำจากอ่าเหล็กนะคะ เป็นเป็นเหล็กนะคะ ตอนนี้ก็เขาเรียกว่าเหล็กอะเป็นเหล็กนะคะ แล้วแกะเหล็กแกะสลักด้วยอะไรด้วยนะคะ น่ารักน่ะโอ้โห น่ารัก บ้านหลังนี้น่าจะมีแบบว่า ประวัติความเป็นมาที่แบบสวยงามค่ะ เลิศค่ะ เลิศเลย perfect นะคะ น่ารักอะเพื่อนๆค่ะบ้านหลังนี้นะคะ บ้านบ้านหลังนี้ที่เราเดินมารอบข้างหลังนะคะ บ้านคิกเคนฮานนะคะ ที่เขาเรียกว่าคิกเคนฮานใช่เลยค่ะเพื่อนๆอ่ะใช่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 คือคือคุณเจมบอกว่ามันไม่ตรงมันเอียง เอียงไปแล้วก็เอียงมาจริงๆค่ะเพื่อนๆค่ะไม่ใช่เอียงด้านเดียวนะคะ ไม่ใช่เอียงซ้ายแล้วจบเลยเปล่าค่ะ เอียงซ้ายไปแล้วก็เอียงขวากลับคืนมา โอ้ยพี่น้อง ถ้าเราอยู่ข้างบนนี้ เราคิดว่ามันจะร่วงวันไหนยังไม่ทราบนะคะคำว่า Hahn ก็คือไก่เพื่อนๆค่ะคำว่า Hahn ก็คือไก่ ไก่ที่อยู่ข้างบนนี้ค่ะ นี่ค่ะ ไก่ที่อยู่บนหลังคานี้นะคะคำว่า Hahn ก็คือไก่ตัวผู้นะคะ ไก่ตัวผู้ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ Kickenhahn Kicken ก็น่าจะบอกว่าบ้านไก่ขันไหม Kicken ก็คือไก่ไก่ร้องใช่ไหมไก่ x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  ใช่ไหม
Umweltgeil.
ก็รู้ไงก็รู้ก็รู้ค่ะคุณเจมส์บอกว่านี่ไงไก่ก็อยู่ข้างบนนี่ไง เออใช่ ใช่แล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ภาษานะคะ ภาษาเยอรมันนะคะ ใช่เลย สวยหรูเก่าค่ะ โบราณ แต่ก็มีความคลาสสิกนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากมายค่ะที่เป็นเพื่อนกันนะคะ ขอบคุณมากมายที่เป็นเพื่อนกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ